ครับเรามาดู เครื่องยนต์อเนกประสงค์ ยี่ห้อ TAZAWA สินค้าคุณภาพรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ 6.5 แรงนะครับ ระบบออโต้กุญแจสตาร์ทนะครับสามารถ สตาร์ทกุญแจได้แล้วก็สามารถ ดึงสตาร์ทได้นะครับสองระบบนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 จังหวะนะครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ เครื่องยนต์เครื่องนี้พิเศษตรงที่ว่ามันสามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ได้ในตัวของมันฮะ นี่คือข้อดีของเครื่องยนต์รุ่นนี้ครับ TAZAWA เท่านั้นนะครับที่มีระบบ ในเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่ในตัว นะครับ นี่คือหน้าตาหล่อเหลา ของ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ ในเรื่องของการรับประกันนะครับบริษัท TAZAWA รับประกัน1ปีให้ครับ แล้วก็มีอะไหล่ทุกชิ้น จำหน่ายนะครับ สินค้าดีมีคุณภาพต้อง TAZAWA นะครับ ตัวนี้เสนอราคาอยู่ที่ 5,800 บาทครับ พร้อมแบตเตอรี่ พร้อมส่ง ครับผม อุปกรณ์ที่ติดไปในเครื่องนี้นะฮะก็มีสาย สำหรับต่อพ่วงกับแบตเตอรี่ฮะ นี่คู่มือนะครับเป็นคู่มือการใช้ เครื่องยนต์ นี่เป็นประแจล็อกนะฮะสำหรับถอดหัวเทียนครับผม